เดินไปดูนะคะ เมนูวันนี้นะคะ เมนูยังพ่อ ลาบปลา ทำตอนฝนตก ก็เอามาคน
ว่าแล้วเงินล้านว่ะ
เหลืออยู่5 บาท มันบอกว่าลุงเล็บเอาเหรียญ10หนูไปแล้วนะ
ว่าไปเช้ามันอีกสองใบสามใบผู้เลยในกระเป๋าวะนี่ ซีมซีมสิ มันสมแล้วบ่
ใส่พริกผงแล้วเหรอ
ไม่ได้เอามาตักกับแย่งวันก่อนแล้วกินไม่ได้ก็หิโลลงอีก
มันต้องรสชาตินี้ไหม ผงชูรสแม่ยังไม่ใส่
เอาจานมาตัก จานมาตักให้ยายแล้วค่อยเสียใส่บักพริกผงอีก น้ำปลาว่า
ว้า
ยายฉันใส่ผงชูรสเลยบ่
ว จ้ะ
เอาคนมา
โคเล
เอาจานมา